สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเห็นคลิปมองโกก่อนหน้านี้เนี่ยที่พูดถึงว่าทำไมมองโกถึงไม่มาบุกประเทศไทยอ่ะโอ้กระแสดีมากเลยถูกไหมนะครับ วันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพมองโกอีกนะครับก็เลยหยิบยกเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับกองทัพมองโกเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันอีกสักคลิปก็แล้วกันท่านผู้ชมคงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ากองทัพมองโกเองเนี่ยเป็นกองทัพที่รบบนหลังม้านะครับชื่อเสียงของพวกเขาเนี่ยมาจากการที่ว่าพวกเขาเนี่ยโอ้โหขนกองทัพม้าไปเยอะมากๆเลยนะเคลื่อนที่ทีเนี่ยพื้นดินสนั่นแผ่นดินสะเทือนครับแล้วความรวดเร็วของการขี่ม้าเนี่ยด้วยความที่ว่าสมัยก่อนนะกองทัพอื่นๆนะเขาก็จะมีหน่วยม้าหน่วยทหารราบถูกไหมแต่ทหารมองโกเนี่ยเป็นทหารม้าหมดเลยนะครับมันทำให้พวกเขาเคลื่อนที่ได้อย่างเร็วมากๆมีการเคลื่อนที่ที่ถูกเปรียบดั่งสายฟ้านะครับผมเฮ้ยแป๊บเดียวโผล่มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งละพุ่งเข้ามาโจมตีแล้วก็หนีออกไปอ้าวคนเราตายไปแล้วยังไม่ทันได้โจมตีเขาเลยนี่แหละคือชื่อเสียงของกองทัพมองโกนั่นเองและหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของทหารม้ามองโกก็คือการยิงธนูของพวกเขาครับมองโกเองเนี่ยนะครับผมได้ถูกฝึกให้ขี่ม้าตั้งแต่เกิดเลยถูกไหมนั่นทำให้ skill การขี่ม้าของพวกเขาเนี่ยดีกว่าชนชาติอื่นๆเป็นอย่างมากและมันทำให้พวกเขาสามารถยิงธนูได้อย่างแม่นยำแม้กระทั่งขี่ม้าอยู่สามารถโน้มตัวลงมาเนี่ยยิงธนูกลับหลังก็ยังได้นะครับผมศัตรูขี่ม้าไล่ตามมามองโกหันหลังกลับมายิงธนูใส่หันหลังกลับมายิงธนูใส่นี่ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์เด็ดของมองโกเหมือนกันเพราะฉะนั้นฟังกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเราคงเห็นแล้วว่ากองทัพมองโกเนี่ยมีความสัมพันธ์มีความเชื่อมโยงกับม้าเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงว่าเวลาไปรบเนี่ยนะครับทหารมองโกเนี่ยทำไมเขาถึงต้องเอาม้าไปเยอะมากๆหนึ่งคนเนี่ยนะครับผมเอาม้าไปอ่ะขั้นต่ำมาสามตัวนะครับผมแล้วก็เอาไปเยอะๆเลยเนี่ยอาจจะสูงได้ถึงสิบแปดตัวโอ้คนนึงเนี่ยไปรบเอาม้าไปสิบแปดตัวเลยนะครับทำไมมันเยอะขนาดนั้นแล้วมันเอาไปทำไมกันบ้างทำไมถึงต้องเอาไปมากขนาดนี้วันนี้เราจะมาหาเหตุผลกันอย่างแรกเลยนะครับผมการที่บอกว่าคนนึงเอาม้าสิบแปดตัวไปเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนต้องเอาไปสิบแปดตัวนะก็คือมินิมัมสามแล้วก็อย่างมากๆเลยเนี่ยคือสิบแปดแต่อาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ทหารหนึ่งนายเนี่ยเอาม้าไปหกตัวตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เพื่อที่จะทำให้มีม้าใช้อย่างต่อเนื่องนะครับขี่ปุ๊บขี่กลับมาเปลี่ยนม้าไปต่อตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมมันสามารถทำให้ขี่ม้าใช้ในการทำภารกิจต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพสองนะครับผมยังเป็น supply ที่ดีด้วยนั่นเองทำให้กองทัพมองโกเนี่ยไม่ได้ขาดสารอาหารมีของกินตลอดเวลาอย่างนี้เท่ากับว่าเอาม้าไปฆ่าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมไม่ได้เอาม้าเพื่อไปแบบโอ้ชำแหละเนื้อเอามากินไม่ใช่แบบนั้นครับแต่ม้าเนี่ยก็ให้นมได้เหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นเองนมม้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาหารหลักของกองทัพมองโกด้วยเหมือนกันครับแล้วตรงนี้เองเนี่ยข้อดีก็คือถึงแม้ว่าอ่ะเราบอกว่าเรารีดนมม้าได้เราม้ากินอะไรม้าก็ต้องกินเหมือนกันถูกปะแล้วม้ากินอะไรล่ะแถมเอาม้าไปต้องเยอะด้วยนะครับนั่นก็คือกินหญ้าครับแล้วมองโกเนี่ยรบในทุ่งหญ้าอยู่แล้วนะครับผมพวกเขามาจากทุ่งหญ้าสเตปเพราะฉะนั้นเองม้าเนี่ยมีของกินแบบเหลือๆเลยแล้วก็ให้อาหารแก่ทหารที่เอาม้าไปรบได้ด้วยนะตรงนี้เองก็ทำให้ ยิ่งได้ประโยชน์ขึ้นไปอีกเลย นอกจากประโยชน์ทางการเดินทางแล้วยังเป็นประโยชน์ด้านอาหารอีก และในกรณีฉุกเฉินจริงๆเนี่ยนะครับผมก็อาจจะสามารถฆ่าม้ามาแล้วก็เอามาเป็นเนื้อประทังชีวิตไปก่อนได้ในกรณีที่ไม่สามารถหาอาหารได้เลยจริงๆ หรือว่าม้าตัวนั้นเกิดตายขึ้นมาเนี่ยก็เอามาทำเป็นอาหารได้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เองเนี่ยมันก็ไม่ได้จะฆ่ากันโดยทั่วไปนะก็ต้องให้มันตายหรือว่าไม่มีจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็มีประโยชน์ได้หลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพาหนะในการเดินทางที่ทำให้เดินทางได้อย่างรวดเร็ว ให้อาหารกับเราได้ แล้วก็ยังเป็นทรัพยากรเป็นอาหารฉุกเฉินได้อีก นอกจากนี้ยังให้ความได้เปรียบทางการรบด้วยนะครับผมเพราะว่าทำให้เวลานอกจากการเดินทางแล้วเวลาเข้ารบจริงๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดเสียม้าไปแล้วเนี่ยก็ยังมีม้ามาสำรองได้ถูกไหมแล้วก็ทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วยิ่งกว่าศัตรูนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นประโยชน์มากมายเลยสรุปเองเนี่ยก็มีประโยชน์อยู่สี่อย่างนะครับนั่นก็คือหนึ่งเป็นประโยชน์ในการรบสองเป็นประโยชน์ในการเดินทางสามสามารถให้อาหารได้นะครับผมสี่เป็นอาหารในยามฉุกเฉินก็ได้ด้วยนะครับแบบไม่มีจริงๆก็ฆ่ามันมาเอามากินก่อนได้นะครับมองโกเองเนี่ยก็มีรายงานว่าพวกเขาก็กินเลือดมาด้วยเหมือนกันนะครับผมก็นับได้ว่ากินหมดอะคือมีอะไรถ้ามันไม่มีจริงๆมันก็ต้องกินไปก่อนนะครับผมตรงนี้ก็เข้าใจกันได้นะครับและนี่ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมกองทัพมองโกเนี่ยนายทหารคนหนึ่งถึงต้องเอาม้าไปเยอะมากๆสูงได้ถึงคนหนึ่งเอาม้าไปสิบแปดตัวกันเลยทีเดียวจริงๆแล้วเวลาไปรบเนี่ยนะครับเขาก็จะมี requirement มาอยู่นะว่าต้องเอาอะไรมาเท่าไหร่บ้างก็จะมีชุดเกราะมีหอกยาวหอกสั้นมีค้อนมีมีดมีขวานมีง้าวมีอุปกรณ์ดำรงชีพต่างๆเนี่ยก็ต้องเอาไปด้วยนะก็จะเป็นเหมือน requirement เอาไว้ว่าต้องเอาอะไรบ้างรวมไปถึงเอาข้าวสารอาหารแห้งและม้าไปด้วยในการไปรบทำให้มองโกเนี่ยถือได้ว่าถึงแม้ว่ากองทัพจะมีขนาด หนึ่งพัน คนเนี่ยอาจจะมีม้าสูงได้ถึง หกพัน ตัวกันเลยทีเดียวก็จะเป็นไซส์กองพันที่ใหญ่มากๆเลยนะครับโดยหนึ่งกองพันของมองโกเนี่ยจะเรียกว่าหมิงกันนะครับแล้วลักษณะของทหารมองโกเองเนี่ยก็จะแบ่งกันประมาณหกต่อสี่นะก็คือหกคนเนี่ยนะสมมุติไปสิบคนหกคนจะเป็นทหารม้าธนูอีกสี่คนเนี่ยจะเป็นทหารม้าหอกนะครับตรงนี้เองที่ต้องให้มีธนูเยอะกว่าก็เพราะว่าธนูเนี่ยมันยิงได้ไกลแล้วบางทีเนี่ยยิงไปยังไม่ต้องเข้าไปประชิดศัตรูเลยก็วกรถกลับตีม้ากลับถูกไหมแล้วก็หันหลังกลับมายิงต่อได้สามารถฆ่าศัตรูได้โดยที่ลดการสูญเสียของฝั่งตัวเองได้มากที่สุดเลยนะครับและด้วยความที่ว่าเป็นเป้าหมายเคลื่อนที่ด้วยเนี่ยไม่ใช่เป็นคนเดินมาถูกไหมเป็นม้าวิ่งอ่ะก็ทำให้เป็นเป้าหมายที่ยากกว่าการโจมตีของศัตรูอีกด้วยนี่ก็เลยเป็นประโยชน์ของม้าของมองโกนั่นเองและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของกองทัพมองโกหรือที่หลายๆคนขนานนามกันว่าเป็นกองทัพอาชาพิชิตโลกเลยนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World โลกประวัติศาสตร์และหากท่านผู้ชมมีอะไรอยากจะเสริมอีกมีอะไรอยากจะพูดเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ